มาทำรสกาแฟนะครับผมว้า
นี่ ของไอ้น่ากิน
วว้าวโอ้ ช็อกโกแลต
รถยังเนี่ย
โอ้
ช็อกโกแลต
ครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนะโมกับพี่นาวา ว้าวเด็กน้อยวันนี้ห้าวมากเลยทำท่าประจำตัวตัวเองนะครับผม วันนี้เราจะมาทำ challenge อะไรกัน
ไอติมหลากสี อันนี้ก็มาค่ะ
โอ้
อันนี้สีขาวอาสา
เดี๋ยวเรา อันนี้รสส้มนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดทีละคนของของพี่นาวามีรสอะไรบ้าง
รสส้ม อันนี้รสกาแฟ ส่วนอันนี้ก็รสสตรอเบอรี่
ว้าวน้องนโมล่ะครับมีรสอะไรบ้าง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต รสรวม
รวม
แล้วก็
รสสตรอเบอรี่
ว้าววันนี้เราจะมาทำกันเลยโอเคครับเด็กน้อยแกะเลย
เปิดเนี่ย
อ๋อนโมเปิดง่ายจังเลย
เมื่อกี้เปิดไปแล้ว
ค่อยๆใส่นะครับพี่วาเขย่าก่อนนะลูกเออนโมนโมนโมจับไปดีลูกอย่าให้มันหกนะลูก
ของเรา
เดี๋ยวมันหกนะ
อดเลยนะ
พอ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 
กินได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 ใส่ก่อนใส่ก่อน
นี่
ว้าวเราทำเสร็จแล้วก็จะไปแช่เย็นนะครับผม
หนูขอกินได้ไหม กินได้ไหม
เนี่ย
ชิมชิมชิมดูมันอร่อยไหม อืม ว้าว
ขอนะตอนนี้น้องแก่แล้วแต่หนูยังไม่แตะ
กินเหมือนนี่เลยได้ไหมเหมือน
อืม
แตะ
นี่เลยได้ไหม
อืมกินหมดได้
แตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะใส่ก่อน
พ่อน้องลองแกะอันที่สองแล้วหนูยังไม่แตะอันที่สอง
อ๋อน้องนโมแกะเก่งไงดูสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเขาเก่งไง วันนี้ให้ความพยายาม <laughs> โอ้นโมเก่งมากโอเคครับไปต่อเลย
เดี๋ยวเราชิมก่อน
อืมนาวานาวาอย่าใส่เต็มนะลูกเอาเอาช้อนตักออกก่อนเอาช้อนตักออกก่อน
เรากินได้ไหมเนี่ย
อาเป็น
เอากินไหม
อืม
ไม่
โอ้อร่อยไหม
อืม
โอ้ อย่าใส่เต็มนะลูกพอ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 
เราใส่เลย
อืม
เราต้องทำแบบ
นโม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 ต้องใช้นี่ตักออกก่อนมันเต็มเกินไปลูก
<laughs> กินได้ดิ
อืม อย่าใส่ล้นเกินไปนะครับถ้าล้นเกินไปมันจะมันจะไอ้นี่
มันจะทะลัก
มันจะดาวออกมา
เราก็จะแกะสตรอเบอรี่
โอ้อันนี้คือรสรวมนะครับผมว้าว ทุกคนสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใส่เป็นรสอะไร ครับ
ใช่
เราทำเสร็จเราก็จะไปแช่เย็นนะครับผม เราทำเสร็จเราไปแช่เย็นพี่ว่าสตรอเบอรี่เหรอครับลูกว้าว
สตรอเบอรี่มัน
อย่าใส่เต็มนะ ใส่ถึงที่ว่ามันเป็นข้ออ้อพอพอแล้วพอแล้ว
แล้วก็จะใส่กาแฟลงไป
โอ้นโมแกะอันที่สามเร็วมากโอ้ รสกาแฟนะไปอย่าชิมนะเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับอันนี้กาแฟเป็นของแม่นะแม่เลือกมา อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้นโมเก่งจังเลยไอ speed มากเลยครับผมอืม
โอ้กินด้วย กินด้วยยังไม่กินเลย
อืม
อืมอร่อย
อร่อย
อืมอร่อยไหม
รสชาติเหมือ
เหมือนนมชมพู
น
อืมเหมือนนมชมพูเฮ้ยเมื่อกี้นาวาทำนมชมพูอร่อยมากเลยนะ
พ่ออันนี้เหมือนทำ
อืม
สูตรมั่วๆ
มันจะ
อืม
ช็อกโกแลตเหรอ
เหรอ
แต่ช็อกโกแลตมันจะเข้มข้นกว่า
โอ้
มันจะเบื่อ
ตอนนี้พี่นาวาก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผม
มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวนิดหน่อยแต่มันหวาน เกินมากมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวนิดหน่อยแต่มันหวาน
อันนี้ของน้องนโมจะมีรสสตรอเบอรี่รสผลไม้รวมแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับผมส่วนของพี่นาวาจะมีรส
ของพี่วายังไม่เสร็จแต่ของไอ้เสร็จก่อนได้ที่หนึ่ง
กาแฟ ของพี่วาทำรสกาแฟนะครับผมว้า
ของไอ้น่ากิน
ว
นะ
อ๋อ
มันเต็มช่องแล้ว
โอเค แล้วทีนี้เราก็
เอาไปแช่ช่องฟิต
นะครับ จะโอ้หลากสีมากทุกคนเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟิตกันนะครับว่า มันจะอร่อยขนาดไหน ว้ายอย่าไปกินไปลูก โอเคครับไป
ชิม
พี่วาพี่พี่พี่วาเป็นคนถือพี่พี่วาจะมือนิ่งก่อนน้อง
เพราะว่าถ้าโอ๊ย
นโมนโมนโมพี่วาถือ ไปเราไปแช่ตู้เย็นกันเลย ไปน้องนโมไปนโมนโมไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนแล้วไปปะนโมลุกขึ้นเลย โอเคพี่วามาถึงตู้เย็นแล้วนะครับผมก็จะเอาใส่ตู้เย็นไปเลยเปิดพร้อมมีแต่ของกินเด็กน้อย <laughs> โอเคเอาขึ้นชั้นบนกันเลยนะครับผม
พ่อเอาไอศครีมมากินกัน
<coughs> อันนี้ไม่ได้ครับลูกอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยกินไอติมของเราดีกว่า
ใช่ไอติมของเราจะอร่อยปันแค่ไหน
โอ้เดี๋ยวตอนเที่ยงเรามาดูกันนะครับผม เราต้องแช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาสิบโมงนะครับเราแช่ไว้ประมาณชั่วโมงกว่าน้องนโมนอนตื่นพอดีแหละแล้วก็จะมาดูกันปิดเลยปุ้มโอเคตอนนี้ เราจะมาเปิดกันนะครับอันนี้ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วเราต้องมาเปิดดูทำทำทำว้าวสีสวยมากทุกคน
ครับขึ้น
โอ
อ่าตัวตัวได้
้ มันสีสวยมากเลยเอา
มีสีอะไรบ้าง
เอาอะไรโดนตูได้ เอา เอาเอาเอา โอ
เรียกใครเดือนเนี่ย
้ พี่วาถือไปหน้าบ้านเลยไป
เฮ้ยไม่มาถือเอง
เดี๋ยวพี่วาถืออย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันนะมันจะหล่น ตอนนี้เราก็ได้ไอศครีมมาแล้วครับผมว้าวทุกคนดู โอ้สีสันเนียนสวยงามมากเลยทุกคน ว้าว
ของมันเป็นสีแบบนี้
ไอ้เป็นสีเป็นวิ ว้าวทุกคน ทุกคนดูเนื้อมันเนียนละเอียดมาก
แม่ซีมมึงนะ เป็นแต่แสบวะ
ละมุนมากโอ
มันออกได้ไหมมานี่เดี๋ยวแม่
้
เนี่ยออกได้
เอาโอ้ ซีมมึงกันนะรถหยังเนาะเอาซีมเอาซีมให้พอมึงนะ โอ้ รถหยังวะ
อันนี้
รวม
รสรวมผลไม้รวม
อ๋อรถรถ
กินได้
เอาชิมดูสิ
โอ้ชิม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 
ไอ้ได้เอาเอาเอาออกได้
เออไอเอาออกได้ไอเอาออกได้
อืม เดี๋ยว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 เอาแช่น้ำก่อนให้ให้มัน โอ้
ไอ้ตัวนี้แช่น้ำนิดเดียว
อร่อยไหมครับ
เหรอเอาไอ้ลองทำดูสิ
โอ้
หนึ่งสอง
ไหนไหนไหน ออกไหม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 
เดี๋ยวแม่ขยับดูสิ
อะไรบู
เฮ้ย แซ่บปะ
อ๋อ
อืม
ว้า
อันนี้รสรสรสหยัง
ว อันนั้นอันนั้นรสกาแฟให้ให้ให้แม่ลินกิน
กินได้ไหม
เอาเอาที่ว่าอยากชิมมั้ง
ให้ให้ชิมหน่อยนึงอืมเอาออกมาครับทีนี้ออกมาเลย
อ๋อใส่มาซิมกันนะ
ว้าวโอ้ ช็อกโกแลต
รสหยังเนี่ย้
โอ
ช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อยไหม
อืม
โอ้
เออออกได้วะ
ไออยากชิมทุกอันเลยเหรอครับ
เวลาเราจะกินเราต้องลองแบบนี้นะลูก
โอ้โห นโมนโมนโมมันหกแล้วมันหกแล้ว อื
อืม
ม
แซ่บหรือเปล่า
ทุกคนลองไปทำกินกันนะครับ
เออเอาลองเอาลอง
ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันมากเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแม่จะดูสิ
โอ้ โอ
โอ้
้
ยายเอาได้ไหมยาย ยายยายยายไม่เอาค่ะนะ
อันนี้คือรสอะไร
เอาพี่วาชิมสิพี่วาชิมสิ
อันนี้คือรสสตรอเบอรี่นมนมสตรอเบอรี่นะครับอร่อยไหม
แม่ชิมดูสิมันมี
อร่อยไหมลูก
รสนี้อร่อย
พี่วาต้องเอาลองแบบนี้เออ
อืม
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก อ๋อนโมนโมนโมหันหันหันมาให้เพื่อนๆดูหน่อยอร่อยไหมครับ
แม่บอกกินคือรสอะไรลูก
อืมนโมกินรสอะไร ว้า
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผม
มันจะเนียนกว่าแบบน้ำโค้ก
ไปทำตามดูได้เลยนะครับดูที่ช่องน้องนโมกับพี่นาวาได้เลยนะ
หรือน้ำเป๊ปซี่
ว้า
นะพูดว่าหาเครื่องระบบไม่เต็ม
ว
เอาพูดนะพูดว่าหาช่องนโมไม่เจอต้องพิมพ์ว่าน้องนโมกับพี่นาวา
เจอ พิมพ์ น้องนโมกับพี่นาวาแล้วจะเจอน้องนโมกับพี่นาวานะครับผม โอ้ ตอนนี้คุณแม่เลี้ยงกินก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม
แม่ชิมอันนี้ดูสิ
อื
ไม่ไม่แนะนำให้กินร่วมกันแบบนี้นะคะกินรวมกันแบบนี้นะ
ม อืม
โอเคครับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวให้เด็กน้อยกินไอติมไปยาวๆเลยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของพวกเรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะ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  เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
มันมีตลาดนะ
แม่
วันนี้ไม่ได้ซื้อยังหรอกมันนี้
ตื่นแต่ยัง
<laughs> นาวากินแปลกๆ <laughs> อร่อยไหม
อืม
อร่อยมากว้าว
ให้พ่อชิม
ไหนนะครับ อืม
หนูใส่อะไรรู้ไหมอันนี้แล้วก็นมเปรี้ยวรส
อืม